เฮ้ยอันนั้นบัณฑิตเพิ่งจบใหม่วะเนี่ย
เออ
โอ้โห ออร่าหล่อมากเลยบัณฑิตจบใหม่
จริงตัดผมสั้นด้วย
เอ้ย อย่านะครับอย่าขึ้นมานะครับ
พอไหมครับ
เดี๋ยวจะแพ้ความหล่อผมนะครับ
โอ้
โอ้
ยเอ้า
ย ตายแล้ว
เอ้า
ครับ ยอมยอมยอม
เฮ้ยกรรมกร
เฮ้ยสวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดี
สวัสดี
นะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับผมเตรียม
เอ้ย
เป็นของขวัญให้บัณฑิตจบใหม่นะครับผม
อุ้ยขอบคุณมากครับผม
เออ
ยินดีด้วยนะครับพี่ชายยินดีด้วยนะครับผมก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมก็
ทางการจังเลย
ครับ เฮ้ยสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้เพิ่งเสร็จงานของมาเปิด QR code มา
ได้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 เดี๋ยว
ยอกยอกยอก
อ๋อ
ที่จริงเนี่ยจะ
เอ้ยให้จริงก็ได้
เออ
ผมไม่ติดนะ
เดี๋ยวไปเลี้ยงข้าว
อ่า
ได้
โอเคโอเค
ที่จริงเนี่ยจะมาวันที่สามวันที่สามคือวันรับจริงใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ติดงานก็เลยแบบว่ามารับวันนี้แทนเพราะว่าเมื่อเช้าโทรหา
อือฮึ ใช่อ่า
เราบอกว่าวันนี้มากับแฟนคลับอะไรเงี้ยก็เลยเขาเรียกอะไรเนื่องในโอกาสเป็นรับปริญญาเลยก็เลยมาแสดงความยินดีนะครับพี่ชายครับ
ครับ โอ้ยขอบคุณคุณโฟนมากๆเลยนะ
เออ
ครับผมครับก็
ครับ
อวยพรนะครับอวยพรนะครับ
อ่าอ่า
ขอโทษนะครับ อวยพรนะครับขอให้พี่ภูวินนะครับประสบความสำเร็จในสิ่งที่อยากทำนะครับแล้วก็
ครับผม
ดีใจมากๆเลยครับที่พี่จบแล้วนะครับ
ครับ
จบปี 4ใช่ไหม
ใช่
ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
สอง
เฮ้ยสอง เฮ้ยก็ผมรู้ว่าหุ้ยสองเลยเหรอ
ยังดีที่ได้ยังดีที่ได้
ก็เก่ง เก่งมากเลยนะ
เพราะถ้ามึงพูดหนึ่งแล้วกูไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ด้วยเกียรตินิยมอันดับสองคือรู้สึกว่าเก่งมากครับแล้วก็
เออ
ดีใจกับความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นนะครับนอกเหนือจากการ
ครับผม
นั่งเขาเรียกงานในวงการบันเทิงก็มีเรื่องนี้นะครับผมก็ขอให้มีเขาเรียกอะไรมีงานที่พี่อยากทำนะครับมีประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็น้องคนนี้นะครับจะคอยเป็นกำลังใจให้พี่นะครับในทุกๆเรื่องเลยนะครับผมมีอะไรก็สามารถบอกน้องคนนี้ได้นะครับผม
ครับผม จี้วะ
คือไม่ค่อยพูดอย่างนี้กันเท่าไหร่ครับก็
เออ
อยู่ในทุกๆความสำเร็จนะครับผมสู้ๆนะครับพี่ชาย เขินเขินเขิน เขินเขินเขิน
อ่ะ
มึงต้องซึ้งเท่านี้แล้วนะ
ครับความจริงเมียจะพูดเยอะเลยแต่ว่าไอโฟนพูดไปหมดแล้วนะครับเมื่อกี้ ก็เอาจริงยินดีด้วยครับยินดีด้วยก็รู้จักกันมาหลายปีมากก็วันนี้เห็นคนในชุดคุยโหหล่อมากก็
อืม
ยินดีกับความสำเร็จเหมือนกันนะครับก็
อืม
จะอยู่ด้วยจนกว่าจะเราคือเราก็มีกันแค่นี้แหละ <laughs> ใช่ก็ยินดีครับผมขอให้งานปังๆครับผมขอให้มีคนรักมากขึ้นกว่านี้อีกก็ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับผม
ครับ ครับผม ครับผม ก็คุณเหมือนกันผมรอไปงานคุณเหมือนกันนะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
เอ้ยรอเห็นคุณในชุดของคุณเหมือนกันนะ
ได้เลยครับ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่บอกแอบบอกเขาไปหน่อยของเราเมื่อไหร่ของเราเมื่อไหร่
ของผมครับวันที่23พฤศจิกาครับผม
อ่าเผื่อมาเจอกันเผื่อมาเจอกันได้ใช่
ได้ ได้ครับผม
ของผมวันที่
รอ
วันที่ผมจบไปแล้วทุกคนรอ
เออ
จบพร้อมปอนมึงอะ
จะพบ
เออ
เดี๋ยวขอก่อน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแต่เดี๋ยวสักวันก็จบอ่ะ
เดี๋ยวสักวันก็จบเดี๋ยวตามไปนะพี่
ใช่
เออ
ชายครับผมก็ ทำไงดีขอเสียงปรบมือให้ภูวินได้ไหมว่าเก่งมาก เก่งมากขอเสียงปรบมือให้ภูวินหน่อยได้ไหมครับผมก็มาแค่นี้แหละมาแสดงความยินดีครับผม
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
เอาไว้อะ
ที่เราคุยกันเมื่อเช้า
อ๋อโอ้โหเมื่อกี้ แอบเมาส์หลังเวทีนะ เมื่อกี้ก่อนขึ้นใช่ไหมภูวินบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่มีพิธีกรแบบโฟร์ เฮ้ยกูจะพูดอะไรดีวะ
เออ
ก็คือแบบโซโล่เดี่ยวแบบพูดคล่องเลยเมื่อกี้ใช่ไหมใช่ไหมืเมื่อกี้เขาพูดคล่องเลยปะ
อ ม
เออน่ารักไหม
ครับผมก็นี่อันละ
เอ
เออ
อน้องอะไรน้องอะไรน้องอะไรน้องพูพูน้อง
แล้วนี่ก็แอบเมาส์อีก
ใช่ไหมน้องพูพู
เออ แล้วนี่ก็แอบเมาส์อีกนะเมาส์ซ้อนเมาส์แล้วเมื่อกี้ผมนั่งอยู่ข้างๆกับโฟร์ภูวินพูดอะไรวะเออแบบนี้เขาจะพูดอะไรไอ้โฟร์บอกน่าจะพูดไปเรื่อยอ่ะพี่
ก็พูดไปเรื่องจริงๆเราเป็นคนไทยไง
เออ
เรามี skill นี้ติดตัวอยู่แล้ว
ครับเก่งมากครับ
อ่า
แต่ว่าตัดผมสั้นนี่น่ารักอะเนี่ย
อุ้ย
ตายแล้ว คือแบบน่ารักไหม เออทุกคนคือวันนั้นอะผมนั่งรอตัดผมอยู่ใช่ไหมแล้วเขาโผล่มาแล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ยโฟร์ แล้วเขาก็สั่นผมให้ดูเฮ้ยพี่โคตรเด็กเลยอะ เออน่ารักน่ารักมากครับก็อยากตัดทรงนี้บ่อยๆนะชอบนะใช่ไหมมาหมี ผมก็ชอบเหมือนกันดีมากเลย เออ ครับผม
ไม่คือตอนแรกเราคุยกันหลังเวทีก็แบบเฮ้ย
เออ
ช่วยมาพูดหน่อยช่วยมาพูดหน่อยว่าแบบช่วยมาเป็นเพื่อน
อ่า
run มันไม่ได้มีสคริปต์หรอกให้ run แต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
ช่วยมา run งานหน่อยอย่าเพิ่งไปเลย
เฮ้ยเขา
อ่ะผมเป็นสรรเสริญคุณได้ไหม
สรรเสริญ
เราจะมาสรรเสริญคุณไงวันนี้
เอาสรรเสริญ
เป็นวันที่ดีแล้วไง
อ่า
อ่า
อันนี้คือวันที่ผมเข้าเอาตอนนั้นผมไป outing วันแรกเลยทางค่ายยังไม่มีใครทักผมเลยภูวินคือคนแรกที่ทัก
อืม
เฮ้ยเออใช่จะ
ผมเข้าค่าย
เล่าเรื่องนี้เหมือนกัน
แล้วภูวินไม่รู้ด้วยนะว่าผมรุ่นไหนหรืออะไรยังไงมันเดินเข้ามาแล้วสวัสดีครับผมภูวินนะครับ
จริงไหมเนี่ย
จริงคุณเป็นคนแรกที่ทำแบบนี้
กูจำไม่ได้แล้ว
ใช่แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยเราแบบว่าเราคือตอนนั้นเพิ่งเข้าค่ายเราเป็นใครก็ไม่รู้แต่ว่าภูวิน
อ่า
ใช่ใช่
ตอนนั้นเขาก็โด่งดังอยู่พอตัวนะแต่ว่า เขายังมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะแล้วก็แบบว่า
นั่นแหละ
เขาน่ารักครับผมก็เหมือนแล้วก็น้องๆในค่ายหลายคนก็เอาคุณเป็นเยี่ยงเป็นอย่างนะครับผม
อืม
เอาตบมือสิครับรออะไรครับ
ใช่ใช่ใช่ก็อยู่กับพี่ตังนั่นแหละ
ใช่
ตอนนั้นอยู่ดี
ชุดโนบิตะ
ใช
ใช่
่
ใช่ไหม
อยู่ดีๆอยู่ดีๆภูวินก็เดินมาเราก็นอนอยู่ในห้องใช่ไหมกันแบบเป็นแก๊งตอนนั้นแก๊งแฟนผม
นอนอยู่ในห้องแล้วไงต่อ
ไม่ใช่แล้วที่เขาก็เดินมาแบบเดินมาเอ้ยกูภูวินนะอายุตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ17มั้ง
16 17
16 17กูอายุ 17
18 18 เล่าไล่ไล่เลี่ยประมาณเนี้ย
เออใช่บอกว่าเออทีนี้กูขออยู่เป็นเพื่อนได้ไหมคือตอนนั้นเขาบอกว่า <laughs> กูไม่มีเพื่อนกูขออยู่เป็นเพื่อน
ไม่คือจริงๆกูไม่มีเพื่อนจริงๆเพราะว่า
จริงแล้ว เออแล้วเราก็ไปตี้กับแก๊งแล้วก็ไปตี้กับภูวินเออ
อ่า
เออ
ใช่จำได้
เพราะว่าคนที่อายุพอๆกับเราในค่ายอะณตอนนั้นอะ
ไม่มี
ไม่มีมีแค่นี้
ใช่ไม่มีเลยไม่มีเลย
ใช่แล้วก่อนหน้านั้นที่กูอยู่มามันก็ไม่มีใครที่อายุพอๆกับกูเลยไง
ใช่ โอ้ย โหพี่
กูไม่มีเพื่อนเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วพี่
ไม่มีเพื่อนนะมีแค่พวกมึงอะ
ตายตายตายอะไรวะเนี่ย โอเคแค่นี้แหละแค่นี้แหละครับก็มาแสดงความยินดีกับภูวินนะครับผมก็ยินดีด้วยครับผมเก่ง
อ่ะ ยินดีด้วยครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากครับทุกคนเก่งมากครับเก่งมากครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปอ้าวอยู่
เอาถ่าย
เอา
ตรงกลางเลยบัณฑิต
รูปด้วย
แล้วไปเลยเหรอเพื่อน
เออ